สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการดึงไฟล์ จี ที เอ สาม กันนะครับนะไฟล์ จี ที เอ สาม ค่อนข้างจำเป็นต่อการเอ่อลงมอด GtaSan นะถ้าเกิดไม่มีนี่คือลงมอดไม่ได้เลยเนาะ ไฟล์แอป EX File Explorer นี้ผมได้ทำการสอนลงไปแล้วนะครับ ก็โอเคเรามาดูวิธีการเอ่อดึงไฟล์กันเลยมา ก็เราจะใช้อยู่ สอง แอปนะครับ ก็คือใช้ตัว RAR นะครับ แล้วก็แอป EX File Explorer นะครับ ก็กดเข้าไปที่แอป EX File Explorer ก่อนเลยเนาะแตะเข้าไปครั้งหนึ่งนะครับ ก็พอมาหน้าตาประมาณนี้ก็ให้ท่านผู้ชมรอหน่อยนิดนึงนะครับ ก็แอปมันมีโฆษณาเนาะ โอเคครับก็พอมาหน้าตาประมาณนี้แล้วใช่ไหมครับให้ท่านผู้ชมเอ่อไปที่ตัวข้อมูลข้อมูลเอ่อข้อมูลมือถือนะครับ แตะเข้าไปครั้งหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็จะเจอตัว Android นะครับ ก็แตะเข้าไปครั้งหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็จะเจอตัว โอ บี ก็แตะเข้าไปครั้งหนึ่งครับ เสร็จแล้วก็เจอตัว คอม แล้ว Star Game ครับ ก็แตะเข้าไปครั้งหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็ไฟล์แรกเลยนะครับ ก็แตะค้างนะครับ ให้มันขึ้นติ๊กถูกนะครับ เสร็จแล้วก็กดไปที่จุด เอ้ยไม่ใช่กดไปที่เปลี่ยนชื่อนะครับ เสร็จแล้วก็เติมจุดนะครับ แล้วก็ Z I แล้วก็ตัว P นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็กดตกลงนะครับ แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ให้ท่านผู้ชมกดออกไปได้เลยนะ เสร็จแล้วก็ให้ท่านผู้ชมเข้าไปที่ตัวแอป RAR นะครับ ตัวนี้ครับ แตะเข้าไปครั้งหนึ่งนะ เสร็จแล้วเอ้ย อันนี้อะไรวะเนี่ย กดก็ช่างหัวมันนะครับ ก็เสร็จแล้วให้ท่านผู้ชมไปที่ตัว Android นะครับ แล้วก็ไปที่ตัว โอ บี บี นะครับ เสร็จแล้วก็ให้ท่านผู้ชมไปที่ตัวเอ่อคอมแล้ว Star Game นะครับ ตัวนี้นะครับ แตะเข้าไปครั้งหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วท่านผู้ชมก็จะเจอตัวนี้นะครับ ให้ท่านผู้ชมแตะเข้าไปครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับ แตะเข้าไปครั้งหนึ่งเนาะ เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นหน้าตาประมาณนี้มานะครับ ให้ท่านผู้ชมไปที่ตัว texpb นะครับ เสร็จแล้วท่านผู้ชมก็จะเจอตัวไฟล์ จี ที เอ สาม นะครับ ให้ท่านผู้ชมกดติ๊กถูกนะครับ ติ๊กถูกตรงไอตัวสี่เหลี่ยมนะ แตะเข้าไปครั้งหนึ่งนะครับ พอมันได้หน้าตาประมาณนี้มาให้ท่านผู้ชมกดไอตัวอักษรอะไอตัวอักษรไอตัวเนี้ย อักษรแบบเลื่อนขึ้นอะเดี๋ยวผมวงให้ดูนะครับ ก็แตะเข้าไปครั้งหนึ่งนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมพอนะเจอหน้าตาประมาณนี้ให้ท่านผู้ชมกดไปที่ตัวนี้ครับ ตัว O โอเคนะครับ ก็รอไปนิดหนึ่งนะครับ ก็แป๊บเดียวครับ ก็ไม่นานนะครับนะนี่ครับก็แปดสิบสาม แปดสิบสี่ แปดสิบห้านะครับ ก็มันอยู่ที่เครื่องมือถือนะถ้าเกิดมือถือเครื่องไหนช้ามันก็จะช้านะครับ เครื่องผมมันค่อนข้างช้านะ แต่ก็มันก็ค่อนข้างเร็วเนาะนี่ครับแปดสิบเจ็ด แปดสิบเก้านะครับ นี่ครับก็โหลดเสร็จแล้วนะ ให้ท่านผู้ชมไปที่แอป EX File Explorer เลยเนาะ พอเรามาที่แอป EX File Explorer นะครับ จะสังเกตว่าเราจะได้ไฟล์ใหม่มานะครับ ให้ท่านผู้ชมกดแตะเข้าไปนะครับนี่ครับมานะครับ ก็นี่ครับ จี ที เอ สาม นะครับ ให้ท่านผู้ชมกดแตะค้างเนาะ กดแตะค้างไว้ให้มันขึ้นติ๊กถูกนะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วให้ท่านผู้ชมไปที่ตัวจุดสามจุดนะครับ ตัวเพิ่มเติมนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมวงให้เนาะ เนี่ยครับแตะเข้าไปครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็กดไปที่ย้ายไปที่นะครับเนี่ยครับตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมวงให้นะครับ แตะเข้าไปครั้งหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วมันจะขึ้นหน้าตาประมาณนี้มา ให้ท่านผู้ชมกดไปที่ Android นะครับเนี่ยครับตัวนี้ครับ ก็แตะเข้าไปครั้งหนึ่งเนาะ เสร็จแล้วก็ไปที่ตัว Data นะครับนี่ครับ แล้วก็ไปที่ตัว com the Rockstar Game นะครับ นี่ครับตัวนี้ครับจะเป็นรูปไอเกม R I G T A นะครับ นี่ครับก็แล้วก็ไปที่ไฟล์เนาะ เสร็จแล้วก็ไปที่ตัว texdb นะครับนี่ครับแตะเข้าไปเนาะเสร็จแล้วก็กดตกลงได้เลยเนาะ นี่ครับ เนี่ยกดตกลงตรงนี้เนาะ เนี่ยครับ แตะเข้าไปครั้งหนึ่งเนาะก็ จะสังเกตว่าเออมันจะให้ขึ้นดาวน์โหลดอะไรไปนะครับ ก็อันนี้มันกำลังทำการย้ายของมันอยู่นะครับ ก็รอไปนิดนึงเนาะ ก็ไม่นานนะแป๊บเดียวนะครับ นี่ ก็ถ้าเกิดเออเครื่องมือถือใครที่มันเร็วมากๆเนี่ยมันจะแบบโหลดไปพึบเดียวนะ อันเนี้ยก็เสร็จแล้วนะครับนะ ก็ให้ท่านผู้ชมกดออกนะครับ แล้วก็ให้ท่านผู้ชมแตะค้างที่ไฟล์ใหม่นะครับ แล้วก็กดลบไปได้เลยเนาะ แต่ต้องย้ายก่อนนะ อันนี้คือผมย้ายไปแล้วนะครับ ก็ทำการกดลบไปได้เลยเนาะ ก็ไม่มีอะไรนะครับ เนี่ยก็กดลบที่ถังขยะนะครับ เนี่ยครับตรงนี้ครับ แตะเข้าไปครั้งหนึ่งนะครับ แล้วพอมันหายไปแล้วให้ท่านผู้ชมเอ่อแตะค้างที่ตัวซิปนะครับ ก็อันนี้คือการทำกลับให้มันเป็นเหมือนเดิมเนาะ ถ้าเกิดเราไม่ไม่ทำกลับให้มันเป็นเหมือนเดิม เราจะเข้าเกมแล้วมันจะเด้งนะครับ มันจะเล่นไม่ได้เนาะ ให้ท่านผู้ชมทำให้มันเป็นเหมือนเดิมด้วยนะครับนะ เนี่ยครับ ก็พอเป็นเหมือนเดิมก็ยังไม่ยังไม่เสร็จนะครับ ให้ท่านผู้ชมเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ท่านผู้ชมดูชื่อก่อนนะเผื่อท่านผู้ชมแบบเออไปลบอะไรมันนะครับ เนี่ยครับก็ให้ท่านผู้ชมกดกลับนะ แล้วกดกลับนะครับ เสร็จแล้วก็ให้ท่านผู้ชมไปที่ Data แล้วก็ไปที่ตัวที่ Com the Rockstar Game นะครับ แล้วก็ไปที่ไฟล์ แล้วก็ texdb นะครับเนี่ยครับเอ้ยกดอะไรวะเนี่ยเนี่ยครับไปที่ตัวนี้นะครับ แตะเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วท่านผู้ชมก็เจอ จี ที เอ สาม นะครับ ก็เนี่ยครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย